สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า คิดแบบอัจฉริยะ ชีวิตจะประสบความสำเร็จ ถ้าเข้าใจระบบการคิด และพัฒนาตนเองให้เหนือกว่า ด้วยเทคนิคการคิดทั้ง เก้า แบบค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องความคิดที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จแตกต่างกัน วิธีคิดทั้ง เก้า แบบนี้นะคะ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของอัจฉริยะทั่วโลก ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ ศิลปะ วรรณกรรม กีฬา การเมืองการปกครอง และในสาขาวิชาชีพต่างๆ ซึ่งหากใครนำวิธีคิดเช่นนี้ไปใช้นะคะ ก็ย่อมมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ วิธีคิดแบบแรกนะคะ คือวิธีคิดนอกกรอบค่ะ นายแพทย์เอ็ดเวิร์ด เดอโบโน ผู้ริเริ่มแนวความคิดเรื่อง lateral thinking หรือว่าการคิดนอกกรอบ บอกไว้ว่ามีไม่กี่ครั้งที่การคิดนอกกรอบจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นจงคิดทางเลือกไว้หลายๆทาง คิดนอกกรอบหลายๆแบบ แต่ถ้ามีเพียงครั้งเดียวที่ประสบความสำเร็จ ผลของมันก็คุ้มค่าที่สุด มินมีตัวอย่างการคิดนอกกรอบนะคะ อย่างเช่น McDonald's ค่ะ ร้านอาหารที่เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เคยมีในประเทศไทย แต่ McDonald's นะคะ ลงทุนไปหลายร้อยล้านบาทเพื่อเปิดตลาดนี้ และยังมีสาขา drive thru ที่สามารถขับรถเข้ามาซื้อได้โดยไม่ต้องลงจากรถ ถือเป็นธุรกิจที่คิดนอกกรอบสำหรับเมืองไทย ปรากฏว่าธุรกิจนี้นะคะ เติบโตอย่างรวดเร็วจนบริษัทอื่นทำตามกันเป็นจำนวนมาก และสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือถ้าการคิดนอกกรอบของเราสามารถจดลิขสิทธิ์ได้ควรไปจดลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยก่อนประกาศต่อสาธารณชน เพราะว่าการลอกเลียนแบบเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน และทำให้การคิดนอกกรอบของเราสร้างรายได้น้อยกว่าที่ควรค่ะ การคิดแบบที่สองนะคะ คิดเป็นภาพ คนที่คิดเป็นภาพนะคะ เมื่อมีการวางแผน เขาจะเกิดภาพในใจเสมอ เช่น ยกตัวอย่างวางแผนเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ เขานะคะจะมีแผนที่การเดินทาง ภาพสถานที่ รวมถึงลำดับการเดินทางในแต่ละแห่งขึ้นมาในสมองทันทีค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่คิดเป็นภาพจึงมีประสิทธิภาพมากในเรื่องการวางแผน เพราะเขามองแบบองค์รวม มองการไกลและมีวิสัยทัศน์ค่ะ การคิดแบบที่สาม คิดเชื่อมโยง คือความสามารถในการเชื่อมโยง ประสบการณ์ และความรู้ต่างๆจากหลายแหล่ง มาร้อยเรียงเพื่อให้เห็นภาพใหญ่นับเป็นทักษะที่สำคัญมากในยุคปัจจุบันที่มีข้อมูลมากมายจนเราอ่านดูฟังกันแทบไม่ไหวค่ะ ถ้าเราคิดเชื่อมโยงได้เก่งนะคะ เราก็จะสามารถนำความรู้จากตรงนั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัวเองได้ค่ะ การคิดแบบที่สี่นะคะ การคิดแบบย้อนกลับ เป็นที่นิยมกันมากในระบบการเรียนการสอนของต่างประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะ การคิดแบบย้อนกลับนะคะ สามารถทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น คุณครูตั้งคำถามว่า เก้า เกิดจากเลขอะไรบวกกัน ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังนะคะ มีจินตนาการสามารถคิดวิเคราะห์ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ได้อย่างอิสระ นั่นถือว่าเป็นพื้นฐานการคิดที่มีความยืดหยุ่น และยังส่งเสริมจินตนาการและทำให้เด็กกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ การคิดแบบที่ห้า คิดสร้างสรรค์ การคิดแบบสร้างสรรค์นะคะ หมายถึงการคิดสิ่งที่เราทำ เห็น เป็น และคุ้นเคยในรูปแบบใหม่ การคิดสร้างสรรค์เนี่ยหมายถึงการใช้จินตนาการและการออกแบบคิดสิ่งใหม่ค่ะ การคิดแบบที่หก คิดล่วงหน้า คือการฝึกมองล่วงหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สิ่งนั้นจะส่งผลกับเรามากน้อยแค่ไหน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะทำหรือไม่ทำในวันนี้ รวมถึงการคาดการณ์สิ่งรอบตัวที่จะเปลี่ยนไปในโลก เพื่อที่เราจะได้เตรียมรับมือก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นค่ะ การคิดแบบที่เจ็ด การคิดวิเคราะห์ เรานะคะต้องแยกให้ออกว่าสิ่งใดเป็นเหตุและสิ่งใดเป็นผล เพราะหากว่าเราวิเคราะห์เหตุและผลผิด จะทำให้แก้ปัญหาได้ไม่ตรงจุดค่ะ เช่น คนไม่ไปเลือกตั้งเพราะนักการเมืองแย่ หรือนักการเมืองแย่เพราะคนไม่ไปเลือกตั้ง เพราะว่ามันมีวิธีการแก้ปัญหาต่างกันนะคะ ถ้าเหตุเกิดจากคนไปใช้สิทธิ์น้อย เราก็ต้องรณรงค์คิดกลยุทธ์ที่ทำให้คนไปเลือกตั้งมากๆ แต่ถ้าเหตุเกิดจากนักการเมืองไม่ดี เราก็ต้องออกกฎหมายกฎระเบียบที่ช่วยคัดกรองคนไม่ดีลงสมัครรับเลือกตั้งค่ะ การคิดแบบที่แปด คิดด้วยสติ สตินะคะทำให้มนุษย์เกิดปัญญา ความคิด ความรู้สึก ทำให้เรารู้ตัวว่าตอนเนี้ยเรากำลังทำอะไรอยู่ เช่น เรารู้ตัวว่าขับรถอยู่ เห็นสัญญาณเตือนต่างๆ รู้ว่ามีรถสวน รถแซง มีหลุมข้างหน้าเป็นต้นค่ะ ซึ่งการมีสติและการรู้ตัวนะคะ มีความสำคัญต่อประสิทธิภาพในการคิดมากๆค่ะ และการคิดแบบสุดท้ายนะคะ คือโยนิโสมนสิการ คือการคิดจากเหตุไปหาผล และการคิดจากผลไปหาเหตุค่ะ ถ้าเราคิดจากเหตุไปหาผลนะคะ จะทำให้เรารู้ความสัมพันธ์ต่อเนื่องของเหตุการณ์นั้นๆ แล้วเราก็ยังได้ฝึกการคิดเฉพาะจุดเฉพาะเหตุการณ์ด้วยค่ะ ได้คิดถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และเป็นไปได้ และทำให้เราคิดแบบปัจจุบัน ส่วนการคิดจากผลกลับมาหาเหตุนะคะ ก็จะเป็นการคิดแบบแยกองค์ประกอบเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ แล้วก็ยังได้ฝึกคิดถึงสิ่งที่มายับยั้งตัดรอนที่ทำให้เรานะคะ ไม่สามารถไปถึงผลได้ หรือการคิดแบบรู้เท่าทันเหตุการณ์นั่นเอง จบไปแล้วนะคะสำหรับคิดแบบอัจฉริยะ ทุกคนนะคะสามารถนำหนึ่งในการคิดทั้งเก้าแบบนี้นะคะ ไปปรับใช้กับการคิดต่างๆได้เลยค่ะ หวังว่าเรานะคะจะมีการคิดแบบอัจฉริยะได้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย